สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมพระอาทิตย์ตกที่วัดอาหงนะครับ อยู่ที่จังหวัด @บึงกาฬนะฮะ จุดนี้เรียกว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เป็นจุดที่มีเรื่องกล่าวขานว่าที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงเพราะว่าเป็นจุดที่ลึกนะครับแล้วก็ มีถ้ำอยู่ ใต้แม่น้ำโขงจุดนี้นะครับ มีถ้ำที่เชื่อมโยงไปยังเมืองบาดาลแล้วก็ แตกสาขาออกไปนะครับที่หลายๆจุดที่เกี่ยวข้องกับ เมืองพญานาคเช่น ที่คำชะโนดนะครับแล้วก็ เราขานกันว่าเชื่อมไปถึงนู่นเลยนะครับ ถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับถ้ำหลวงเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นถ้ำที่มีพญานาคเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น จุดนี้นะครับสะดือแม่น้ำโขงจึงเรียกว่าเป็น เมืองหลวงของพญานาคเลยทีเดียวนะครับ เมื่อถึงช่วงออกพรรษาของทุกปีนะครับจุดนี้ก็จะมีบั้งไฟพญานาคขึ้นด้วยนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับเพราะฉะนั้นก็ พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อมีตำนานเกี่ยวกับ พญานาคนะครับที่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นที่ นับถือนะครับศรัทธาของ ชาว @บึงกาฬณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูชมพื้นที่รอบๆ เกี่ยวกับวัดอาหงนะครับแล้วก็ชม สะดือแม่น้ำโขงไปด้วยกันนะครับเชิญเลยครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับเรียกว่าภูวัวนะครับ อยู่ตรงฝั่งลาวเราจะเห็นได้ว่า ตรงฝั่งลาวก็มีพระธาตุอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำวนนะครับ นะฮะ มีน้ำไหลวนนะครับมีน้ำไหลย้อนด้วยนะครับไหลย้อนกลับ เพราะว่าข้างใต้เป็นเกาะแก่ง แล้วก็เป็น ถ้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้แหละครับนะครับ มีถ้ำอยู่ข้างล่างด้วยนะ จะเห็นว่าท้องฟ้านะครับ ก็ ตัดกับ ศาลาศาลาวัดอาหงนะฮะ เป็นจุดที่ สวยนะครับตรงนี้วิวสวยมากนะครับ เห็นน้ำบนเลยนะฮะ น้ำจะนิ่งนะครับแต่ว่า ข้างล่างนี้ไหลน้ำไหลแรงมากนะครับ จะมีจุดที่น้ำวนแล้วก็น้ำไหลย้อนกลับด้วยนะ พื้นที่ตรงนี้มีความเชื่อเรื่องพญานาคมา ยาวนานเลยนะครับ ก็มีเรื่องที่มหัศจรรย์ก็คือบั้งไฟพญานาค ซึ่งก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับณจุดนี้ก็ ในช่วงออกพรรษาของทุกปีก็จะมีคนมา รอเฝ้าดูบั้งไฟพญานาคนะครับ ยาวไปถึงนู้นเลยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็น ที่อยู่ของพญานาคนะครับ แล้วก็สะดือแม่น้ำโขงนี่ก็จะเป็นเหมือนเมืองหลวงของพญานาคอยู่ตรงนี้เลย อ่าตรงฝั่งลาวเราจะได้ยินเสียงกลองนะครับ เราไม่ค่อยได้ยินเสียงกลองลักษณะนี้นะครับ ลองชมบรรยากาศนะครับช่วงเย็นๆนะบรรยากาศดีมากนะครับ ตะวันกำลังจะตกลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เดินไปดู ตรง ในวัดอาหงกันนะครับ ศาลตรงนี้นะครับชื่อว่าศาลเจ้าแม่ เทพีสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เป็นเทพธิดาแห่งลุ่มน้ำโขง แม่ทองอูนะครับ ก็ มีความเชื่อว่าเป็น พญานาคแปลงขึ้นมานะครับ เดินเข้ามานี่ขนลุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไหว้เจ้าแม่ก่อนนะครับ จุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับที่ คนที่มาจุดนี้ก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับเราจะเห็นได้ว่า มีรูปพญานาค เยอะแยะเลยนะครับ
ไข่พะโล้อะคะ
อ่าเห็นเห็นอะไรบน
แล้วมีไก่หมูอย่างอื่นไหมคะ
เหนือแม่น้ำไหมครับ ที่ลอยมา
ค่ะ
คล้ายคล้ายกับหัวพญานาคเลยนะครับเห็นไหมครับ
ตอนนี้หนูสั่งแปะซาแกงส้มเนาะผัดผักแล้วก็ยำวุ้นเส้น
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ยเนาะ
ตอนนี้ที่สั่งไปมีแป๊ะซาแกงเอ่อแป๊ะซาปลาช่อนเนาะแล้วก็ยำวุ้นเส้นแล้วก็ผัดผักรวมมิตร ใช่ค่ะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งแนะนำเป็นอะไรดี
เยอะมาก
ที่ที่ลูกค้ามาสั่งบ่อยๆผัดฉ่า
ได้ไหม
ยำวุ้นเส้นแล้วนะ
ได้ไหม
ผัดฉ่าผัดฉ่าอะไรดีคะ
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ
ผัดฉ่าปลา
ต้มสดน้ำร้อนน้ำ
ลอย ลอยอยู่กลางแม่น้ำโขงเลย
ต้มน้ำ
มันมีผัดฉ่าปลาคังกับผัดฉ่าทะเล เอาเป็นผัดฉ่าทะเลค่ะ
ก็คือแกโกะ
งั้น ค่ะงั้นเดี๋ยวเอาเอาเอาสี่อย่างก่อนนะคะลงอย่างละสามจานอย่างละสามชุดค่ะ เอาอย่างละสาม
ลอยไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับเหมือนพญานาคชูหัวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับผมตามมาใกล้สุดได้เท่านี้นะครับ เหมือนงูกำลัง เหมือนงูขนาดใหญ่นะครับยกหัวแล้วก็ลอยไปตามน้ำนะครับ ท่านก็พิจารณาเอาเองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลอยนิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อาคารตรงนี้นะครับเป็นที่เก็บ เรือนะครับ เรือโบราณ ที่ใช้ แข่งขันกันนะ ก็ได้แชมป์ด้วยนะครับ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้นะครับ ลำใหญ่มากนะครับ เวลาแข่งก็แข่งตรงนี้เลย ตรงแม่น้ำโขงนี้เอง ก่อนกลับนะครับก็ถ่าย บรรยากาศแม่น้ำโขงก่อนที่จะมืดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาช่วงเย็นๆนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ ดูเข้มขลังลึกลับมากทีเดียว บางจังหวะเหมือนเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ ตีน้ำ นะตีน้ำ เมื่อกี้ก็เจอนะครับแต่ว่าถ่ายไม่ทัน อยู่กลางน้ำนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนปลาตัวใหญ่กำลังดิ้นอยู่นะ ภาษาอีสานเขาเรียกบ้อนนะครับบ้อน ปลาบ้อนนะครับ คงจะเป็นตัวใหญ่มากนะครับ โอเค ได้ยินเสียงสัญญาณคล้องแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ